สวัสดีครับ <coughs> Hi ปังมากพี่กุ๊กไก่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่จูสวัสดีครับ ดูเป็นโควิดเอ้าเปิดมาก็เศร้าซะละ เปิดมาก็เศร้าซะละ เรามาเร็วไหมเร็วมาก เร็วมากจริงๆ สวัสดีครับ เวลาลงใส่แว่นตาผมจะเล็กลงนะไม่ต้องแปลกใจนะ พี่เบลสวัสดีครับพี่ไทเกอร์สวัสดีครับ ลงใส่แว่นตาจะเล็กนิดนึง มีทุกคนสิวขึ้นอ่ะ ทำไมไม่ชอบขึ้นตอนจะมีงานผมไม่เข้าใจ เจอที่ตึกบัวหลวงหล่อมาก มันคือตึกอะไรคือตึกบัวหลวงอะฮะ ชื่อตึกที่มอเหรอ อู้เหนือให้ฟังหน่อยเจ้าได้ครับเพิ่งรู้ว่าอย่างครับ คิดถึงครับสวัสดีครับทุกคนผมจะบอกว่า พรุ่งนี้ตอน งานเริ่ม4 โมงมีงานหนังสือที่สามย่านมิตรทาวน์หอชั้น5นะครับผม มาเจอกันได้นะตอน4 โมง เป็นงานเปิดเป็นงานหนังสือของคุณยอนินนะครับผมเป็นซีรีส์ที่หลงเล่นด้วย มาหากันเยอะๆนะครับเต้า แต่ประเด็นคือสิวขึ้น หนึ่งเป้งๆเลย เป้งๆเลย ฟิลเตอร์กลุ่มไม่อยู่นะครับ ผมละเครียดจริงๆเลย มันชอบมาแบบว่า น้องเอ็มฝากเวลาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรครับไม่โดนทางจิตพิสัยครับเป็นโควิด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สี่สวัสดีครับ พี่ว่าเสื้อน้องตัวเล็กไปค่ะ มันเป็นเสื้อกล้ามครับมันก็ต้องตัวเล็กหรือเปล่า ใส่ผมดูหน่อย บังหน้าเลยคนนี้ ลอซี่สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันลอซี่ พรุ่งนี้มีทั้งแฟรงค์ทั้งหลงทั้งลอซี่แล้วก็มี นักแสดงหลายคนมากเลยนะครับที่ไปนะครับผม มาเจอกันได้นะครับใครว่างๆมานะ ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผม ก็นอนดึกไง มันเพิ่งขึ้นวันนี้นี่เอง ขึ้นตอนกลางวันด้วยแรกๆมันปวดปวด มันปวดปวดตรงนี้ พอมันปวดปวดปุ๊บผมก็รู้สึกว่าอะไรวะมันปวดก็ไม่ยุ่งมันพอลบเครื่องสำอางล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ รู้เรื่องเลย ก็รู้เรื่องเลย แจนแจ้สวัสดีครับ หลงโกนขนรักแร้สุดตอนไหน โกนขนรักแร้เหรอครับหลงไม่เคยโกนเอ้ยเคยครั้งหนึ่ง โกนตอนถ่ายโฆษณาหัวม้าเมื่อ3 ปีที่แล้ววะจำไม่ได้ สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับถอดแว่นแป๊บ รู้สึกว่าเราต้องบำรุงแล้วแหละ เราจะไม่ไทยสินค้านะครับ ก็มาดูผู้ชายทาครีมกันบ้างนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าทากันยังไงบ้าง จริงๆผมก็ทาไปมั่วๆแหละ เพลงนี้ดีกว่า ตุ๊ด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  เวลาหลงจะอ่านหลงจะอ่านใกล้ๆอ่ะเพราะมองไม่เห็น โหนอย่างมานะฮักแต่ว่าอู้แตกอะครับ หลงไม่ได้มาเช็ดหน้านะครับมาทาครีมเฉยๆครับ ต้องทาไป ทาไป เฮ้ย ฝาตก โอ้ shit โอ้ งุยงุยสวัสดีครับ จากกรุงเทพ ไปกรุงใหม่ใช้ไปกรุงใหม่จากกรุงเทพไปกรุงใหม่จาก เชียงใหม่ไปกรุงเทพใช้ระยะเวลาทางเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะหลายพันโลอยู่นะ ทำไมพี่หลงหน้าใสจังอ่ะอ๋อใช้ฟิลเตอร์เลย เนี่ยพี่เพิ่งปวดสิวขึ้นเนี่ยฮะเม็ดหนึ่งเป้งๆเนี่ย มันเป็นสิวสำหรับการออกงานเว้ยทุกครั้งที่จะมีงานหรือว่าเจอแบบคนเยอะๆอ่ะมันจะขึ้น พี่ไม่เข้าใจว่าทำไม มันต้องการอะไรจากพี่พี่ก็ไม่รู้ เรียนอยู่ปีไหนอะครับเรียนอยู่ปี3ครับปี3ไปเรียนเก็บหมุปี2หลงต้องอ่านใกล้ๆหน่อย เพราะว่าหลงสายตาสั้นมาก ผมคิดอยู่ว่าหลงจะไปทำเลสิก ฝนตกไหมไม่ถึงขอเพลงหรือว่าอะไร เราต้องทาลิปมันด้วยนะฮะก่อนนอน ปากต้องฉ่ำๆเพราะหลงเป็นคนนอนแล้วปากแห้งมาก ทาไปแค่นี้แหละพอ ทาอะไรเยอะแยะเปลือง ร้านไม่ต้องเข้าใช่ไหมฮะร้านไม่ต้องเข้านะฮะ พี่หลงจะนอนตอนไหนเหรอครับนอนตอนง่วงครับง่วงก็นอน สวัสดีนะครับ ไฟลับเผาแหลกลาน รอครีมแห้งแป๊บนึงนะนี่ <coughs> ถ้าเราทาครีมเสร็จใช่ไหมครับเราต้องใช้ตัวนี้ มันคือพัดลมแบบอะไรไม่รู้ เป่าหน้า แม่ลงเยอะปะ ลงเยอะกว่าผู้หญิงอีก นี่นะ พี่หลงเริ่มเข้าวงการได้ไงครับพี่เริ่มตั้งแต่จากการต่อยมวยฮะ หลงไม่ได้อ่านเม้นใครเม้นซ้ำมาเรื่อยๆได้เลยนะครับหลงสายตาสั้นวันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ เมื่อวานเหมือนเห็นหลงที่สยามเซ็นเตอร์เลยเมื่อวานหลงไม่ได้ไปไหนเลยฮะ Hi hello good morning <laughs> good morning อะไร good night เฮ้ยไม่ใช่ good night เขาเรียกว่าอะไรวะ Hello พอครับผม สวัสดีครับ พอหน้าเราแห้งใช่ไหมครับแล้วก็พักครับผม พอเราพักเสร็จปุ๊บใส่แว่นเป็นตาไอตาตีเหมือนเดิม พี่หลงสายตาสั้นเท่าไหร่หลงสายตาสั้น450ครับ สั้นไหมล่ะ สวัสดีครับ ตื่นเต้นพรุ่งนี้จะได้เจอกันแล้วพรุ่งนี้หลงเช็คชื่อนะครับใครลาใครศาสตร์ใครลาใครป่วยผมหักจิตวิสัยนะครับ พี่หลงจะไปงาน30ไหมครับวงโยค่ะอาจจะไม่ได้ไปฮะ เคยเป็นหวัดบ้างไหมตอนนี้ผมก็เป็นอยู่ เหมือนแบบ หนูไม่ใช่เป็นหวัดหลงเป็นภูมิแพ้เว้ย หลงเป็นภูมิแพ้ ล่าสุดที่ฝนตกใช่ไหม พอฝนตกหลงก็ เริ่มอีกแล้วเนี่ย เวลานอนผมจะ เนี่ยเป็นภูมิแพ้แล้วเสียงจะขึ้นจมูกคนไม่ชอบเลย สั้นมากใช่พี่สายตาสั้นมากคือเป็นกรรมพันธุ์เว้ย อาชีว่าไงครับ สวัสดีครับ เย่ ปรับกล้องแป๊บ ตั้งแต่อยู่ม.6 เรียนกับข้างพี่หลงมากติงปะคะเนี่ยไอ้เต้า ใช่เวลาอากาศเปลี่ยนหลงจะแบบแพ้อากาศแล้วจะ เสียงขึ้นจมูกอะเห็นไหมเสียงหลงจะปกติหลงจะ นี่มากกว่า กินยาไหมหลงเพิ่งกินไปเลยครับเพิ่งซื้อมาโหยาแม่งแพงมากจริงๆ พรุ่งนี้นะครับใครว่างมาเจอกันที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับที่ชั้นฮอที่หอชั้น5นะครับผม Can you speak Chinese? Yes, I can. 我可以说中文，但是也说一点点。ปกติพี่ใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะใช่ค่ะปกติลงใส่คอนแทคเลนส์ วันนี้ไม่ได้ใส่เพราะลงใส่แว่นตาจะเล็กลงนิดหน่อย เพราะว่าเวลาเลนส์มันหนาแล้วมันทำให้แบบ ตาดูเล็กลง ซีรีส์เกาหลีที่พี่หลงชอบที่สุดมีไหมคะมีครับมันชื่ออะไรวะ My ID อะไรดอกไม้พลาสติกที่ชายยูเล่นอ่ะ กับเรื่องอะไรวะที่ทรงคังเล่นกับนาบีอ่ะนั่นแหละ โดนพี่หลงตกต้องทำไงคะ อยู่ก็อยู่แบบนั้นต่อไปฮะ วันอัน 好好休息啊เอียงเท่าไหร่ครับหลงเอียง100 กว่ามั้งครับหลงไม่แน่ใจ Can you spoil next episode? Oh, I cannot. มีต่อยเก่งมากแน่นอนครับ เชื่อไม่ทิ้งแถว 这个星期我这个星期要回新乡来啦。好的，需要认真学习นะจ๊ะ พี่หลงร้องเพลงให้ฟังหน่อย โหยให้พี่พูดให้ชัดก่อนนะทุกวันนี้ พี่ให้พี่เดินให้ตรงก่อนนะครับ ทำงานเหนื่อยไหมจ๊ะวันนี้ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ว่ามัน เริ่มล้าๆง่วงๆอาจจะมาแค่แป๊บเดียว อย่าลืมนะครับวันนี้มาโปรโมทโดยเฉพาะเลยนะครับใครว่างพรุ่งนี้ไปเจอกันสามย่านมิตรทาวน์นะครับที่หอชั้น5นะครับผมงานหนังสือของคุณยอนมิมนะครับ เจอกัน บิงลีต่อตามใบสั่งลงลีนะครับ โอ้ยใช่เห็นข่าวเชิญยูมาไทยวันนี้คือแบบ สนามบินแตกอะ อยากเห็นน้องหลงต่อยมวยกับน้องหมิงค่ะโอ้ยมันฝีมือคนละชั้นกันแล้วฮะ วันนี้ถ่ายงานอะไรครับวันนี้หลงไปถ่าย MV ครับ MV เดี๋ยวได้ดูเร็วนี้ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะพี่หลงพักครับแจนแจ้ครับไอต้าแจนแจ้ แจนแจ้อยู่ลอนดอนไม่ต้องพูดครับ อยู่ลอนดอนต่อไปครับแจนแจ้ น้องหลงพูดได้กี่ภาษา ก็พูดไทยได้ครับแต่พูดไม่ชัดพูดจีนได้ครับแต่พูดได้นิดหน่อยอังกฤษก็ได้ครับ ได้แบบว่า ถามทางไปห้องน้ำได้ฮะ ทำไมช่วงนี้ไม่อยู่กับพี่ต้นหอมเลยก็ช่วงนี้ต่างคนต่างมีงานครับผมก็ไม่ค่อยแบบได้ ร่วมงานกันเท่าไหร่ครับช่วงนี้ หลงไม่ค่อยสบายใช่ไหมไม่สบายพอไปภูมิแพ้สมองจะเบลอเบลอเวลาจะพูดอะไรจะพูดรวนๆนิดนึงนะครับ ถ้าฟังไม่เข้าใจสามารถ ถามได้อีกรอบนะฮะ ถ่ายวีให้เพื่อน วันนั้นดูได้ที่ไหน อันไหนอะฮะ Happy birthday to you 祝你生日快乐啊 How are you? I'm good. How about you? คิดว่าจะพูดเมื่อไหร่ฮะ พูดอะไรฮะ ให้หลงพูดเลยฮะ พี่เป็นคนที่ไหนครับหลงเป็นคนเชียงใหม่ฮะเป็นลูกครึ่งเชียงใหม่สิงคโปร์ฮะรู้จักเปล่า เคยเจอพี่หลงที่มอสูงมาก หลงคิดไปเอง พี่ไม่ได้สูงหรอก จะสูงแค่ไหนก็ไม่เคยอยู่ในสายตาเธออยู่ดีอะ ใช่ปะ พูดชัดเมื่อไหร่ยากเลยครับ ยากเลย อันนี้ยากยากหน่อยยากหน่อย เคยมีคนถามว่าหลงจะพูดชัดเมื่อไหร่นะครับก็ คนนั้นก็เพิ่งฝังไปเมื่อวานนี่เองครับ เชียงใหม่แต่อากาศเชียงใหม่ครับผมเป็นคนเชียงใหม่ครับอู้เมืองได้ครับ โอ้ยหลงหล่อมากขอบคุณครับ วันนี้ทำงานไม่เหนื่อยเนาะเหนื่อยครับเหนื่อยเริ่มง่วงแล้วเนี่ยแต่ว่าจะมาไลฟ์แค่แป๊บเดียว พี่นัทอยู่ไหมพี่นัทไม่อยู่ครับ บอกแล้วหลงโดนเมินไม่เมินไม่เมินครับใครพิมพ์มาแล้วหลงอ่านไม่ทันพิมพ์มาอีกรอบได้ หลงกำลังเครียดกับสิวที่ขึ้นมา1 เม็ด คือว่าพี่หลง <laughs> เสียตาสวัสดีตา เมื่อไหร่จะไปเจอน้องปกป้องคะ ก็รอมีโอกาสได้เจออยู่ครับเรามีโอกาสได้เจอ เป็นไงบ้างครับก็เป็นโสดอ้าวหนุ่มแฟรงค์ อุ้ยเป็นเกียรติมากเลยครับนักแสดงอาวุโส ผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาชมไลฟ์เรานะฮะ อย่ามาสวกแต่อ้าย ก็น้อยนึงครับผม เสียงน่าเกลียดมากเฮ้ย หน้าใครเป็นไรน่ะ ทำไมจมูกยุบเข้าไปในหน้าน่ะอ๋อหน้าในโง่น่ะ หน่อยช่วยบีบสิวไม่บีบครับเจ็บมากครับ พักผ่อนเยอะนะคะพี่ลงหนูก็พักผ่อนเยอะนะคะ ยังไม่แก่เว้ยกูลั่นเลย เอ้ยพรุ่งนี้มาเจอหลงกับแฟรงค์ได้นะครับที่งานสามย่านมิตรทาวน์นะครับผมที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับฮอลชั้น 5นะครับเจอกัน ตีลังกาม้วนหน้าศิริยุคเฮ้ยพูดจริงวะ เฮ้ยผมทำจริงนะ ไปหาหมอดูมาหมอดูบอกว่าจะได้คนใส่แว่นเป็นแฟน อะไรนะครับ หยอกเล่นหยอกเล่น ติดตามมาจากสปป.ลาวน่ารักมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณครับ ใช่ชวนแฟนๆมาเลยแฟนๆถ้าชวนแฟนมันไม่มีอะฮะมันไม่มีแฟนให้ชวนนี่ฮะแต่ถ้าแฟนคลับก็น่าจะมีอยู่บ้างครับ เหมือนจะถามหลงว่าโกนขนรักแร้ด้วยเหรอโอ้โหเหมือนมีปัญหากับขนจักรแร้หลงนะครับผม คือหลงตอบไปแล้ว ว่าหลงเคยโกนตอนทำงานหนึ่งรอบเพราะว่า มันเป็นโรลออนเลยต้องโกนหลงไม่ค่อยชอบยุ่งอะไรกับร่างกายตัวเองเท่าไหร่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้ใจเย็นฮะเราผมร้องเพราะจะมาร้องให้ฟังนะ How was your day? Not good not bad ฉลามนะชอบคุณแต่ longlee ชอบงับแก้มครับพรุ่งนี้เจอกัน4 โมงครับงานเริ่ม4 โมงครับแต่หลงอาจจะไปก่อนต้องไปเตรียมตัวครับผม ร้องเพลงรอคอยให้ฟังหน่อย อ๋อเพลงนี้ใช่ปะ อะไรวะ คอยจะคอยจะรอจะคอยใช่ไหม ไม่ใช่ละ เอ้ยไอ้แฟงไอ้แฟงเล่นได้เล่นนะ แฟงได้เล่นนะแฟงแฟง แฟงได้ได้ได้ เดี๋ยวรอเพลงมึงออกก่อนเดี๋ยวเจอกัน ดึงแฟรงค์เข้ามาไลฟ์ด้วยนะครับแฟรงค์ไม่รู้ว่าแฟรงค์จะสะดวกหรือเปล่าครับไม่แน่ใจว่า แฟรงค์ติดภารกิจอะไรอยู่หรือเปล่าฮะเพราะว่าช่วงนี้เขางานแน่นครับผม ก็ไม่ค่อยกล้าเห็นไหมบอกแล้วว่าติดภารกิจ เลิกน่ารักได้ไหมคะมันจะชอบก็ดีสิครับ ก็ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วอะ ตีลังกาเลยเฮ้ยอันนี้พูดจริงว่าถ้าตีลังกาแล้วสิวหายจะทำไหมเนี่ย How old are you พี่หลง I'm 22 years old 现在我22岁了พอหยุดเดี๋ยวคอร์สเรียนร้องเพลงต้องมา <laughs> อาจารย์หนึ่งสวัสดีครับ พี่หลงรับจุค่าที่รออ่านหนังสือเลย ขอโทษแล้วกัน ขอโทษแล้วกัน ให้อภัยกันได้ไหมล่ะคุณดี เกินปุยมุยหยุดหล่อสักทีจะตายแล้ว โอ้โห ผมไม่รู้ว่าหลงควรเชื่อคำพูดพวกนี้ไหม หลงเชื่อได้ใช่ไหม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ เรียนอยู่ปีไหนคะ หลงอายุ 22 นะครับ เรียนอยู่ปี จริงๆวุฒิปี 3 แต่ว่าหลงเทพโอนมาต้องเก็บของปี 2 ก็คือเหมือนปี 2 นั่นแหละ สวัสดีครับพี่ฮาร์ดสวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ น้อง MN_HNO_ นะครับ ดูง่วงๆจริงๆค่ะ ใช่วันนี้ง่วงมาก ทำท่าน่ารักน่ารักหน่อยครับ หน้าแบบง่วง ตาตี่มากเวลาใส่แว่นอะ วันนี้บอกเพื่อนว่าอยากสูงแบบโด่งเพื่อนบอกอะไรนะ ให้กลับไปตีพ่อตีแม่จะได้สูง เฮ้ยทำเหมือนหลงเลย โฟกัส Happy Birthday นะครับ อันนี้เหมือนไม่หลงไม่แน่ใจว่าเห็นหลงเป็นแบบนักร้องร้านเหล้าหรือไงฮะ เห็นหลงเหมือนนักร้องร้านเหล้าเหรอครับ แต่ว่าวันนี้มันเกิดก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้หน่อยอะไรเงี้ย หลงไม่ใช่นักร้องร้านเหล้านะฮะ แต่ก็แฮปได้ครับยินดีครับ แต่ก็ค่าแฮปคนละ500ก็ได้ครับ ไม่ซีไม่ซี ถือว่าเป็นทุนการศึกษา จริงๆก็แอบหนาวเนี่ย แอบง่วงด้วย ไม่แอบละง่วงเลยอะ เสียงจะไม่มีแล้วเนี่ย จริงๆเราต้องทาครีมไว้นะ หลงว่าหลงก็ต้องควรทา เพราะครีมมันอยู่ตรงหน้านี้แล้วแหละ ทาไปเลย นี่ครับหลงค่อนข้างละเอียดครับ ในการแบบว่า จะไม่โชว์แบรนด์นะครับ ถ้าแบรนด์ไหนอยากให้หลงใช้ในตอนไลฟ์ก็จ้างได้นะครับ เวลาทาครีมแบบผู้ชาย เสร็จละ เคยไหมเวลาขี้เกียจทาครีม เสร็จจบ อย่าอะไรเยอะแยะ ไม่ได้ไปนะแต่ เคลียร์โนแต้มสิวเขียวจริงๆได้หลงซื้อมาใช้เลย พี่หลงเล่นซีรีส์เล่นครับ ตอนนี้ที่ on air อยู่ก็เรื่อง Even Sun นะครับฉันนี่แหละนายอาทิตย์หลงเล่นเป็นอาชิงนะครับแต่อีกเรื่องที่ถ่ายทำอยู่แล้วก็จะมีกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับก็ชื่อเรื่อง Love Syndrome ครับพรุ่งนี้ใครว่างนะครับไปสามย่านมิตรทาวน์กันนะครับหอชั้น5นะครับเป็นงานหนังสือ พวกเรายกขบวนไปเลย เจอกันทุกคนครับคนที่เล่น หลงขอโทษที่หลงไม่ได้ ซื้อพรีเมียมนะฮะ มีอาหารญี่ปุ่นที่ชอบไหมหลงชอบกินปลาดิบครับ พี่หลงหนูซื้อหนูฮะ ฮะ ฮะ หนูชื่อหนู โอเคฮะสุขสันต์วันเกิดนะครับหนู จะกลับมาเที่ยวมาฟลอไหมครับถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะตื่นประมาณสัก11 โมงครับผมตื่นสายๆหน่อย ชอบรอยยิ้มมากเลยหลงเป็นคนที่ไม่มั่นใจในการยิ้มเลยเวลาถ่ายรูปแต่ว่าอะไร หลงเป็นคนถ้าพูดตรงๆเลยหลงเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในปากของตัวเอง ในรูปปากของตัวเอง เพราะเมื่อก่อนชอบโดนล้อไงชอบโดนบูลลี่ยุคนี้มันไม่ค่อยมีแล้วไงการบูลลี่อะ เมื่อก่อนหลงปากล่างหนา ชอบโดนล้อ แต่ว่าพอ มีคนทักบ่อยๆว่าปากคล้ายๆพี่แบมแบมนะหลงก็ ดีใจเขาภูมิใจฮะ หลงก็ภูมิใจครับหลงก็ภูมิใจก็เลยแบบไม่ซีฮะก็เลยภูมิใจกับปากตัวเองทุกวันนี้นะ แต่ว่าลิขสิทธิ์เพลงนะได้ครับ พี่หลงจมูกข้างๆโดนยุงกัดเหรอ ไม่ใช่ครับหลงเป็นไซนัสหลงไปผ่าไซนัส หลงไปผ่าไซนัสแล้วก็มันเหมือนแบบจะเป็นผลข้างเคียงแต่ก็ไม่เป็นขนาดนี้นะ แต่ก็ตอนไปต่อยมวยหลงโดนฟันศอกเหมือนกระดูกมันจะแบบมีปัญหาเล็กน้อยเลยแบบปูดมาหน่อย ใครมีแบบว่าหมอเกี่ยวกับไซนัสหรือว่าเกี่ยวกับโพรงจมูกอะแนะนำหลงหน่อยเพราะว่ามันแบบ เวลาหลงเป็นภูมิแพ้ตรงนี้มันจะบวมขึ้นมาที่เดียวเลย จะชัดมาก วันนี้ตาไปปลอยมากใช่วันนี้หลงง่วงมากแต่ว่าจะแวะมาบอกข่าวสารกับทุกๆคนก่อนว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้30ปะพรุ่งนี้30เจอกันที่3ย่านมิสทาวน์นะครับผมหอชั้น5นะครับเป็นงานหนังสือนะครับมาเจอกับหลงแล้วก็เพื่อนๆนักแสดง Love Syndrome ได้นะครับ ยิ้มมีเสน่ห์มากขอบคุณนะครับ มั่นใจเธอค่ะหล่อกว่าพี่กับพระเจ้าแล้วโอ้ยจริงวะนี่ไอ้เต้า อยากกินอะไรจริงๆไหมช่วงนี้อยากกินอะไรที่แบบผอมๆนะ จริงเหรอน้องหลงยิ้มโลกสดใสนะ จะยิ้มให้บ่อยๆนะฮะ1 2 3ถ่ายเดย์กับอิดไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณสัก 60% แล้วครับผมใกล้เสร็จแล้วครับ เขาเรียกปากมหาเสน่ห์ใช่ปะ ปากผมปากไม่หวานนะครับผมปากนุ่ม กินลั่นบ้านพี่หลงอ่านเม้น หลงก็อ่านนะถ้าหลงอ่านทันก็จะอ่านนะครับผม ฉลามชอบงับคุณแต่น้องชอบไอ้หลง แต่อี้ อากาศเป็นไงบ้างครับอากาศก็ มันหนาวหนาว โอ้โหอากาศหนาวจนตัวหลงโสดหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ชอบฟังเพลงอะไรครับตอนนี้หลงชอบ2เพลงชอบฟังเพลง จินตนาการสำคัญกว่าความรักแล้วก็ชื่อเพลง ถ้า หากว่าเธอไม่คิดถึงกันของส้มมาลีครับ จริงวะเนี่ย พี่หลงพูดคำเมืองเลยค่ะเฮ้ยว่าอย่างครับ ก็อู้ได้ครับผมอู้ได้หมดเลยเป็นคนเหนือครับอู้เมืองได้ครับ อู้แหลวแรดเลยครับ ฟังเรื่องวะ หลงอู้กับเมืองนะครับเนี่ยผมก็อู้อยู่นะครับ ขอปแรดเมืองอยู่นะครับ พี่ลุงสวัสดีครับพี่ลุงสวัสดีครับยิ้มแล้วโคตรน่ารักจัดไปจะยิ้มไม่บ่อยนะฮะ ทุกคนหลงว่าเดี๋ยวหลงจะลงแล้วจะลงไปแล้วครับ รีวิวเสื้อหน่อยค่ะ เสื้อก็เป็นเสื้อกล้ามสีขาวนะครับใส่นอนสบายดีครับผม โอเคครับทุกคนหลงจะบอกว่าหลงขอไปนอนก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปงานซึ่งขอถ้าแบบหลงมีความเชื่อว่าถ้าหลงนอนไวอ่ะ สิวน่าจะหาย ขอเป็นอย่างนั้น โอเคครับถ้าพี่หลงอ่านคอมเมนต์หนูจะหยุดกินข้าว1 เดือนพี่จะรอดูหนูนะคะ บ๊ายบายครับ再见，下次见面再拜拜，再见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 ，拜拜，下次见面ครับ see you next time ครับผมบ๊ายบาย Have a good night.